ถ้ำนางพญาเลือดขาว เป็นถ้ำหินโบราณที่ชาวบ้านค้นพบ และช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้ หน้าถ้ำเป็นที่ตั้งของสำนักสงฆ์ซึ่งชาวบ้านได้ใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรม และวันสำคัญทางศาสนา
ภายในถ้ำนี้มีหินงอกหินย้อย และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ภายในถ้ำนี้ไม่มีการตกแต่งโดยฝีมือมนุษย์เลยค่ะ ยังเหมือนเดิมทุกอย่างโดยธรรมชาติสร้างขึ้นค่ะ
ครับถ้ำนี้อายุประมาณ 7,000 ปีมาแล้ว แต่ทางกรมศิลปากรเพิ่งค้นพบเมื่อ 3 ปีที่แล้วนี่เองเพราะงั้นความสวยงามขนาดไหนอย่างไร ต้องติดตามเราสองคน เดินต่อมาอีกนิด ก็จะเจอปากทางเข้าถ้ำมีทางเดินภายในถ้ำยาวประมาณ 500 เมตร จะมีค้างคาวห้อยหัวอยู่ตามผนังถ้ำให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันอย่างใกล้ชิด อีกทั้งยังมีประติมากรรมความงามจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นหินงอกหินย้อย ทั้งแบบตายและแบบเป็น เรียงรายอยู่ตามทางเดินทั้งเล็กและทั้งใหญ่ สลับกันไปครับ ใครมาถึงจุดนี้บอกเลยครับว่า จะเพลิดเพลินกับการจินตนาการรูปต่างๆ ของหินงอกหินย้อย ไปตลอดทาง จนไม่รู้สึกเหนื่อยเลยละครับ และที่นี่คือจุดไฮไลท์ของถ้ำแห่งนี้ นั่นคือศาลนางพญาเลือดขาว ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือกันมาอย่างยาวนาน จะนิยมมาบนบานศาลกล่าว ขอพรให้ประสบความสำเร็จ นอกจากนี้ ภายในถ้ำยังค้นพบหลักฐานกระดูกมนุษย์โบราณ และเศษภาชนะดินเผาที่มีอายุกว่า 1,500 ปี ซึ่งกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนโบราณวัตถุไว้แล้วด้วยครับ และในระหว่างที่เรากำลังเดินไปเรื่อยๆนี้ จะเห็นได้ว่า หินงอกหินย้อยของที่นี่ มีให้เราได้ชื่นชมเยอะมากจริงๆครับ ยาวไปจนถึงทางออกจากปากถ้ำกันเลยทีเดียว หากใครมีโอกาสมาเยือนที่นี่ ขอย้ำอีกทีนะครับว่า อย่าลืมขอพรจากนางพญาเลือดขาว เพื่อเป็นสิริมงคลติดตัวกลับไปด้วยนะครับ เราออกเดินทางกันต่อ มาที่ศูนย์การเรียนรู้เกษตรพอเพียงบ้านตะโละ ซึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ ศูนย์การเรียนรู้เกษตรพอเพียงบ้านตาโละเป็นศูนย์เรียนรู้และการสาธิตการทำเกษตรแบบผสมผสาน และวิถีเกษตรกรรมของชุมชน โดยใช้ทฤษฎีใหม่ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงครับ ใครที่ชอบท่องเที่ยวแบบธรรมชาติห้ามพลาดจริงๆครับ และยังมีสินค้าOTOPให้เลือกซื้อกันแบบฟินๆอย่างที่เห็นนี่แหละครับ เอาใจขาช็อปกันอีกแล้วครับ ที่หมู่บ้านนี้มีสินค้าOTOPของกลุ่มผลิตภัณฑ์ผ้าบาติกย้อมสีจากยางกล้วย ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดเขารูปช้าง นี่เองครับ ที่ศูนย์แห่งนี้มีเสื้อผ้าให้เลือกซื้อหลากหลายรูปแบบ ซึ่งตัดเย็บมาจากผ้าบาติกที่ย้อมด้วยยางกล้วย ลวดลายสวยงามเหมาะอย่างยิ่ง ที่จะเก็บไว้เป็นของฝาก รับประกันความประทับใจแก่ผู้รับอย่างแน่นอนครับ ซื้อของเต็มกระเป๋าแล้ว เราก็มาเปลี่ยนบรรยากาศกันที่วัดเขารูปช้าง นอกจากสถาปัตยกรรมที่น่าทึ่งของเจดีย์หินอ่อนแล้ว ภายในบริเวณวัดยังมีถ้ำให้เราเข้าไปชมความสวยงาม หากในทริปของเรามีผู้สูงอายุก็ไม่ต้องกลัวเลยครับ เพราะภายในถ้ำจะมีทางเดินที่สะดวกสบายก่อนที่จะออกจากปากถ้ำเรามาแวะกราบขอพรเจ้าแม่กวนอิมที่ประดิษฐานตั้งเด่นเป็นสง่ากันก่อนนะครับ เป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นักท่องเที่ยวอย่างเราไม่ควรพลาด
ค่ะท่านผู้ชมจากที่เราไปเที่ยวมา 3 จุดในวันนี้นะคะ จุดที่ 1 คือถ้ำจุดที่ 2 คือ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และจุดนี้จุดที่ 3 คือ วัดเขารูปช้าง ทั้ง 3 จุดล้วนเป็นที่น่าสนใจทั้งสิ้นเลยค่ะ
ท่านจะมาเดี่ยว มาทัวร์มาครอบครัว มาเที่ยวกับเราที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ค่ะ
ทริปต่อไปเราจะไปที่ไหน ติดตามทางนี้ แล้วท่านจะได้เที่ยวอย่างสนุกสนานแน่นอนครับสำหรับวันนี้เวลาหมดครับ ลากันไปก่อนพบกันใหม่ทริปหน้า วันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย